สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมมาพบมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง ตอนนี้นะครับดอลลาร์อยู่ที่บ้านแม่เพชรนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่งมาชมมาฟังไปน้ำกันกันแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับ ว่าตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่เพชรสิเป็นตัวใดนะครับผม
เอฟซีมาด่ามาว่าเลขบ่เขา เลขบ่เขาจังได
มาติดตามรับชม
แม่เพชรให้สองสองแม่บ่แม่นครับแม่เพชรให้สองสองแต่ว่าชุดสามตัวบนสามชุดน่ะ
รับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
มันเข่าเนาะแม่เนาะ
จะสิดราม่าอีหยังก็
คุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
มันมีหลักฐานอยู่นะว่ามันเบิ่งเด้อเลขเลขล่างมันมีสองสองเจ็ดสองศูนย์สามสองแปดสี่ตัวนี่ล่างอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
สองสองขึ้นก้อนหมูว่องสองสอง
ครับ
แม่นครับ
แต่ว่าเจ็ดสองสองมันมีเด้อล่างล่างสองสองเจ็ดสองศูนย์สามสองแปดแม่เพชร
ครับ ครับ
เออกับหลักฐานเธอก็เห็นอยู่
ครับ
ใส่นอนนี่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 ส่งไปเห็นเข้าเจ้าเข้าเจ้าจนถึงทั้งล่างทั้งบน
ครับ
ครับ
เขาเจ้าเอาล่างเอาบนแล้วแต่ว่าทางถือ
ทุกอย่างเราพูดเรามีหลักการมีหลักฐานนะครับผม
เออ มีหลักฐานก้อนเลขออกพร้อม
ไม่ใช่พูดลอยๆนะครับผม
ไปพูดลอยๆให้หยัง
อืม
บ่ว่าเลขออกมาเขียนเอาไผก็เฮ็ดได้หมดที่หมดแดน
ครับ
จนว่านักเรียนเรียกว่าเขาโอ้ยย้ำห้าเดี๋ยวเรียกว่าเขาก็บอกเขาเจ้าได้ล่ะ มันเขาก็ว่าเขาเนาะ
ครับ
ครับ
เออนี่
งวดเขากับเขาเนาะแม่เนาะงวดบ่เขากับ
ว่าบ่เขาก็มี
เขาป้าไปเลย
ว่าบ่เขาก็มีว่ามันเขามันก็เขา
ครับผม อันนี้เว้ากันตรงๆเลยนะครับผม
นี่บอกกันตรงๆนี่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 เอาเอาสุดเด็ดนี่นี่อะ
ครับ นี่ดี
ส่งให้ก้อนเลขออกเขาเจ้าถือข้างล่างข้างบนเอาจังใดอีกนั่นน่ะ
ครับ ให้เบิ่งเนี่ย
เออนี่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 
นี่ดี
เออนี่นี่นี่ส่ง
นี่ดี
ใช่เหรอคุณแม่
ก้อนเลขออก
วิ่งทั้งเจ็ดล่างศูนย์นี่ดี
เออเออ เขาเจ้าจนดีใจเขาเจ้าจนโทรมาเอาอีกเออ
ครับ
โอ้อันนี้งวดที่ผ่านมาเนอะคุณแม่เนาะ
งวดที่ผ่านมาค่ะ
สถิติเก่า เอฟ ซี
อ๋อ
เขาเจ้าว่าแต่ว่าตอนนี้บ่มีสองสองอยู่เข้าใจอยู่เพราะว่า
มาด่ามา
อันนี้เฮาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาเฮาโค้งสุดท้ายส่งไปเขาเจ้านะ
ครับ ครับ
บ้านนี้บ้านนั้นที่มีที่มีสองสองอันเด้อนี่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 ชุดนี่ก็เด็ดคือกัน นี่นี่มีสองสอง
ครับ
มันมีสองชุดที่เอาให้
อันนี้มีสองสองนะครับมีเจ็ดสองก็มี
นี่ล่ะที่เขาเจ้าด่ามาก็ก็ยอมรับว่าให้สองสองแต่ว่ามันก็หลายโต
ครับ แมนครับ
เออนี่ล่ะ
แม่เพชรนะคิดว่าสองสองมันจะมากก็เลยวงกลมให้ที่สองสองแต่ว่าเจ็ดสองในชุดกับมีแต่หากบ่ได้เน้นให้
เออ เจ็ดสอง บ่เน้นบ่เน้นเจ็ดสองศูนย์สามก็บ่เน้น
ครับ ครับเพราะว่าบ่มัก
เออบ่มากก็จะกั้นใจซื้อก็ถือข้างล่างข้างบน
ครับอืม เอาโอเคครับผมนี่หลักฐานนะครับผม
นี่ค่ะนี่ล่ะ หลักฐานจ้าส่งก้อนเลขออกอยู่
ครับ
วิ่งเจ็ดบนศูนย์ล่างเอาจังใดอีกสันทั้งสามทั้งศูนย์นั่น
อืม ครับ
ก้อนเลขออกนี่นี่แม่นบ่ล่ะ
มาน้ำกันเบิ
แม่นครับ
แม่นบ่ล่ะดอลลาร์
ดเลย
ครับแมนครับคุณแม่ครับผม
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะ
เอาเศร้าดราม่าครับผม
กันกันนี่เดี๋ยวสุดสุดอันเออเออเพิ่นอยากด่ามากก็ด่าซะเพราะว่าเฮาก็บ่อันนั้นเพราะว่านี่นี่เลขชุดสามตัวนี่เขามาหกงวดเรียงกันล่ะ
อืม แมนครับ ครับ
งวดก่อนมีสองสองเจ็ดเด้งดอลลาร์
ครับผมแมนครับผม
ดอลลาร์ก็เห็นแม่นว่า
แมนครับ
พอดีแม่เพชรเก่งได้เอาแม่เพชรเจ้าคือสิเก่งสามสองเจ็ดจักแล้วแม่เพชรเก่งได้จังซี่ดอลลาร์เป็นผู้เว้าเลย
ครับ
ครับ
เออก็เก่งได้จังสั้นก็ว่าก็ว่าจังสั้นล่ะก็เลยยันบ่ถือก็เลยกั้นใจซื้อเจ็ดสองบางหัน
ถือซ้ำแสนหนึ่ง
นี่เออ
ครับ
<laughs> นี่ขนาดกั้นใจซื้อถือแสนหนึ่ง
นี่นี่นี่ล่างมักแม่เพชรมักล่างบางหันเจ็ด
ครับ
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งศูนย์บ่ได้มักสองสองเด้
ครับ ครับ
มันบอกมาออกสามศูนย์
ครับ
ครับ
แต่ว่าสามศูนย์ก็แต่ว่าเขาบ่ได้เก่งศูนย์เขาเก่งศูนย์สามล่าง มันออกสามศูนย์ล่างนี่
ครับ ครับผม
นั่นจะเอาจังไหนอีกนั่นเจ็ดสองล่างศูนย์ศูนย์สามล่างเขาเก่งนั่น
อืม ครับ
ครับ
เออโอเคบาทนี่
ครับผมเอาผ่านไปงวดเก่าผ่านไปมาเอาโค้งสุดท้ายงวดนี้
นี่ละจบ มาเอาโค้งสุดท้ายเอามองตัวถือเด้อ
ครับผมเอาตัวมันถือกเลยนี่
สูตรบางหันนั่นคันออกแบบนี้นั่นไม่เพชรเก่งได้สามสองเจ็ด
ครับ
แต่ว่ามันมาเป็นอันแปดเจ็ดสองเขาก็เฮ็ดสูตรแปดเจ็ดสอง
ครับ ครับผม
เออ
เอามาเบิงสูตรน้ำกันนะครับผม
อืมสูตรมาเบิ่ง ง่ายสิตายเลขนั่นถ้ามันออก <laughs> สิเฮ็ดสูตรสิเฮ็ดสูตรแปดแปดเจ็ดสองให้เบิ่งเอาปากกามาเอาปากกามาจะทำให้ดูจังบ่ได้มาหาข่อยอีก
ครับ
อืมข่อยสิข้านเก่ง
ห่วยคือว่าจังซั่น
หรือมุเจ้าเก่งเอาเองอะนะเพราะว่าเอาเอาเอาเลขล่างเก่งเลย
โอ้ ครับ
เก่งเอาเองมันก็บ่คือกันเด้
อืม
อันนี้นี่งวดงวดศูนย์เก้านะคะนี่ศูนย์หนึ่งสองเก้าแปดเจ็ดนี่ขอเอาจังสีนี่ เอาจังสีนี่มันออกมันออกสองเจ็ดเจ็ดสองบอพูดถึงว่าแต่เลขสามตัวก็จัดจัดใส่ยังสี่ศูนย์ตัวนี้จะเป็นหนึ่งตัวนี้จะเป็นสองตัวนี้มานี่ก็เลยปล่อยไปสามสองเจ็ดแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
สามสองเจ็ดบาทนี่ก็สามสามเจ็ด สามสี่เจ็ดนี่ก็จบหมดแล้วสูตรของมันนี่
ครับ
พอเลขมาออกมาแปดเจ็ดสองแม่นบ่บาทนี่ค่อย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 เลยซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองนี่เด้บาทเลขมันออก เลขมันงี้ง้อมาจังสี่ได้บาทนี่อ่ะมันว่ามาเป็นแปดเจ็ดสองนี่ นี่คนยิ่งใส่เลขสามใส่นี่ก็เลยเป็นแปด แปดเจ็ดสองเลขล่างสามศูนย์อันนี้อันนี้เลขออกแล้วจังเฮ็ด
ครับ ครับ
อันนี้เลขออกแล้วจังเฮ็ดเด้อแปดเจ็ดสองเลขล่างสามศูนย์
ครับ ครับผม
แต่ว่าสามสองเจ็ดนี่เฮ็ดก่อนเลขออกอืมโอเค
ครับ เข้าใจตรงกัน
บาทภาษีว่าเลขออกแล้วจังอันนั้นเบิ้งเบิ้งเด้อบาทเลขล่างสามศูนย์ก็จะตั้งตัวเก่านี่ละถ้ามันออกคือเก่านี่สาม
ครับ
สี่ห้า ศูนย์เก้าแปดตัวนี้จะเป็นสี่ ห้านี่นี่สูตรสูตรสี่สามสามสองเจ็ดมันจะเป็นหกห้าแปด เออเพราะมันเป็นหกห้าแปดมันบ่ออกหกมันบ่ออกสามสองเจ็ดมันออกแปดเจ็ดสองหกกระแว่ใส่จังสี่เก้าแปดห้านี่งวดนี้ได้เก้าแปดห้านี่ เก้าแปดห้าเรียกล่างงวดมาใส่นี่ลักร้อยใส่ลัก
ครับ
นี่ ก็หกสามนี่นี่ฟันไปตัวนี้งวดนี่
ครับ
ครับ
นี่บาทแต่ว่าถ้าสามตัวที่มันถูกฤดูเขาก็สิเฮ็ดจังสี่หกห้าแปดหก หกแปดหกเจ็ดแปดนี่นี่สูตรนี่
ครับ
ถือมาประจำนี่นี่งวดนี้มันออกสองสองสองเกตอยู่นี่
สองสองเจ็ด
สองสองเกตอยู่นี่มันมันมาความเป็น
แล้วก็มาแล้วก็มาสามสองเจ็ด
เออนั่นแหละบอมันสูตรเดียวกัน
ครับ
นี่มึงได้สูตรสูตรสองสองเกตไม่เพชรเสียได้ยังสี่สองหนึ่งเกตสองสองเกตสองสามเกตมันออกปั๊บสองสองเกตนี่
ครับ
บาทมาเก่งไหมเนี่ยสามสองเกตสามสามเกตสามสี่เกตมันออกมับตัวนี้มันออกแปดเกตสอง
ครับ ครับ
เออบาทนี่สูตรนี่มันได้หกห้าแปดนี่หกหกแปดหกเจ็ดแปด ถ้ามันออกคือ สองสามเจ็ดคืออันเก้าศูนย์สามศูนย์หนึ่งเก้านี่มันจะออกหกเจ็ดแปด
ครับ
สูตรเก้าศูนย์สามนี่เออบาทสองเจ็ดสองมันจะออกหกแปดหก
ครับ
เออนี่หกแปดหกอันนี้มันก็จะออกหกเจ็ดแปดบาทตัวนี้มันจะออกสูตรนี้มันออกเจ็ดสองนี่มันจะออกแปดเจ็ดสองนี่นี่พูดถึงว่านี่นี่
ครับ
เออสูตรแปดเจ็ดสองนี่มันจะออกเก้าแปดห้านี่เด้อนี่นี่เออเด้อเออเออโอเคถึงแล้วนี่เพราะว่าเฮ็ดใส่กันแล้วสูตรแปดเจ็ดสองคือเก้าเจ็ดเก้าแปดห้า
ครับ ครับ เก้าแปดห้า
เลขล่างหกสาม
ครับผม
สูตรนี่แม่เพชรเฮ็ดได้หลังเลขออกแล้วจังเฮ็ดได้แปดเจ็ดสองเลขล่างสามศูนย์
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าศูนย์สามล่างแม่เพชรเก่งก้อนเลขออก
ครับ
สามศูนย์เขาก็กลับว่ามันก็ถือ
ครับ
เลขสูตรศูนย์สามล่างคือศูนย์เก้าศูนย์เก้าตั้งนี่ลบหกนี่มันได้ศูนย์สามล่างเลขออกมาเป็นสามศูนย์ล่างนี่ยอมรับ
ครับ อืม
นี่บานนี่บานนี่สามศูนย์นี่ลบหกนี่มันจะเป็นสองสี่สี่สองบ่นี่นี่แต่ว่าเลขอันคันออกสี่สองสองสี่มันก็เป็นนี่เด้นี่เก้าแปดห้าเลขล่างสี่สองสูตรสูตรหนึ่งนี่เออนี่แหละตัวนี้นะโค้งสุดท้ายกับตัวเก้าอันก็ตัวเก้า
ครับ เอาเขียนสรุปให้แน่บัดนี้นี่แม่
เอาสรุปก็คือเอาเก้าแปดห้านี่แหละห้อง
เก้าแปดห้าสามตัวตรงเม็ดเดียว
เออ เออก็เก้าแปดห้าก็มีบ่นี่นี่ซุ่มนี่เอาอันมาสิเขียนให้เอาอันมาสิเขียนให้
ครับผมตัวเน้น ครับ เอาเดี๋ยวคัดให้เบิ้งนะครับผมท่านผู้ชม
ตัวเน้นก็เก้าแปดห้าตัวสูตรแปดเจ็ดสองนั่นคือ
ครับ
เก้าเก้าแปดห้ามันก็เลขอะเลขแต่หลายตัวคือเก้านั่นล่ะเพราะว่าแต่ว่าถ้าเฮาหูจักว่ามันสิออกตัวนี้เฮาก็ฟันไปแปดเจ็ดสองโลด
ครับ ครับ
เฮาก็สิบ่เขียนสามสองเจ็ดดอกว่ามันอยู่ในสูตรเดียวกันอยู่สูตรเก่านี่คือหกห้าแปดสูตรนี่ก็เข้าดีหกหกแปดหกหกแปดหกเจ็ดแปดนี่
ครับผม ครับ
สูตรมาตรฐานนี่เขามาตลอดบานนี่สิเอาสูตรแปดเจ็ดสองใส่นี่คือเก้าแปดห้าเลขล่างเลขล่างนี่หกสาม
ครับ
หกสามกับสี่สองนี่ละอ่ะนี่แต่ว่าเลขสามตัวมีตัวเดียว
ครับผม มีแค่นี้
เออมีเท่านี้นี่นี่สีแดงนี่ฟันไปเลยตัวนี้คันคันออกคือว่างหันแต่ว่าถ้ามันบอกตัวนี้เกินว่าออกหกแปดหกหกเจ็ดแปดกะมันก็เป็นตัวกันนะนะ
นะครับ ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
โอเคบาทเลขล่างไม่เพชรสูตรของมันจะมีเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดสามสี่สามนี่เด้อตัวกันที่กันล่างเด้อนี่ล่างเด้อนี่ตัวนี้
อันนี้การล่าง
ตัวนี้เออตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสามสี่เก้าตัวหนึ่งสูตรสูตรสูตรนี่ก็สามสี่เก้ามันก็เคยถือเก้าสี่สามเอาฟองหันมันก็ถือเอานี่ไม่หมดเท่านี้
ครับ ครับผม ครับผม
ซับนี่ล่างเด้นี่ล่างไม่เท่านี้งวดนี่บ่หลายเรียกล่างก็มีเจ็ดแปดเจ็ดสามหกสามสี่สองสองสี่สี่สองเอานี่ค่ะอืมไปจบเม็ดเดียวนั่นแหละจ้า
เอาครับผมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ
สูตรสูตรแปดเจ็ดสองเลขล่างสามศูนย์ได้นี่
ครับ ครับผม
วิเคราะห์วิเคราะห์ออกมาแล้วมิได้เท่านี้
ครับ
อืม
ก็คือเน้นเก้าแปดห้า
อืม
นะครับผมบนนะครับ
อ่ะ
ล่างเน้นที่หกสามกับสี่สองเท่านั้นนะครับผมเลขวิ่งแม่เพชรกับเขางวดก่อนนะครับ
จ้าเท่านั้น
ทั้งเจ็ดทั้งศูนย์นะครับงวดนี้แม่เพชรแยกให้นะครับ วิ่งบนแปดกับห้าวิ่งล่างหกกับสาม
อ่านั่นละมันออกตามนั้น
นะครับผมท่านผู้ชมมีตามนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบล่างชุดนี้เป็นตัวกันนั่นมั้นี่แม่
จ้า
กันเจ็ดแปดเจ็ดสามสี่สามนะครับผมเลขชุดสามตัวหกห้าแปดหกหกแปดหกเจ็ดแปด
คันออกคันออกคือศูนย์เก้าล่างนั่น
นะครับผม
หกสามก็สี่สองจะบอกมันจะออกเจ็ดแปดกับศูนย์สาม
นี่แม่นบอ
เออจะสองตัวเอาสองสูตรใส่
ครับผม เอานะครับแคปหน้าจอเลยนะครับผมชื่นชอบจังใดกับจังค่อยจะซื้อจัดหาโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมพี่ดอลลาร์มีหยังจะเสริมไหมครับ
อืม อ่าโค้งสุดท้ายแล้ว
ว่าครับผม
<laughs>
<laughs>
ละเอียดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เออ
ครับผมคำผู้
ผม
เออเพิ่นเพิ่นด่า
ใดฟังบ่ละเอียด แนะนำว่าให้ย้อนคลิปกลับไปรับชมนะครับ
คือคือคือว่าสองสองนั่นเฮากับวงสองสอง
ครับ
เออ
งวดก่อนในวง
เฮา
ครับ
สองสองได้ไหมนะ
วงสองสองแต่ว่าศูนย์สามกับเจ็ดสองก็มี
ครับผม
ครับ
เอานะครับผมงวดนี้ลำลำรวยๆครับผมท่านผู้ชม
เฮาวงบ่ถือเฮาบ่ฮู้จัก
สามตัวตรงเม็ดเดียวเก้าแปดห้านะครับผมล่างสองคู่ตัวเน้นนะครับหกสามกับสี่สอง
เลขล่างหก
ครับ
นะครับผมเอา
โอ้ให้เรียกว่าตัวใดเนาะบาดนี้
แคปหน้าจอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮาก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ขอให้
ตาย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 
เอฟ ซี ทุกท่านโชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมจับเงินแสนเงินล้านไปน้ำกันครับผมวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ขอบคุณแนวทางครับผมคุณแม่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณแม่ครับผม
<laughs>